ช่วงนี้ยังคงอยู่กันที่รายการธุรกิจติดโอกาสนะคะอาจารย์ประชากำลังอยู่กับเราเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์คะอยากจะโอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องช่วงนี้มาคุยเรื่องกาตาร์กันต่อนะคะหลังจากที่ชาติซาอุชาติอาหรับหลายชาติขออภัยประกาศตัดสัมพันธ์แล้วเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ลองประเมินถึงผลกระทบในทุกๆด้านที่กาตาร์จะได้รับค่ะ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงมากที่สุดนะครับก็คือว่าตัวกาตาร์เองถึงแม้ว่าจะมีรายได้ต่อหัวของประชากรเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับแต่อย่าลืมว่าก็ยังมีประชากรที่ยังมีรายได้น้อยบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าราคาสินค้าโดยประเภทของอาหารมันจะแพงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของคนที่เดือดร้อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนจนในกาตาร์นะครับกับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มคนใช้แรงงานซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานต่างชาติที่เข้าไปทำงานในกาตาร์นะครับก็จะประสบปัญหาเร็วกว่าคนอื่นเพราะว่าราคาสินค้าอาหารมันจะขึ้นเร็ว
อืม พูดถึงราคาสินค้าเนี่ยเขาผลิตเองไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยกาตาร์เองนะครับก็มีส่วนในการผลิตอาหารบ้างแต่ว่าไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากาตาร์เน้นการบริหารเงินนะฮะก็จะ
อืม
ใช้พื้นที่ใช้อะไรหลายๆอย่างใช้ทรัพยากรในการที่จะไปลงทุนเพื่อให้ได้เงินมานะครับส่วนการผลิตสินค้าอาหารก็จะน้อยกว่าประเทศอื่นๆโดยเปรียบเทียบนะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าเขาเลือกที่จะนำเข้าสินค้าอาหารนะครับแล้วพอปิดพรมแดนโดยเฉพาะพรมแดนทางบกนะครับที่ติดกับซาอุดิอารเบียนั้นเนี่ยทำให้การขนส่งทางบกในสินค้ากลุ่มอาหารเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก่อนที่จะปิดพรมแดนประมาณสัก10กว่าวันนี้นะครับราคาสินค้าอาหารมันพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่กาตาร์ได้รับผลกระทบเร็วที่สุดก็คือตลาดหุ้นมัน crash ออกไปประมาณ 10% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอยู่ๆเงินหายไป 10% นะครับ
ก็เยอะอยู่
อันนั้น
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่กาตาร์ได้รับผลกระทบเร็วที่สุดนะครับคือ2ตัวคืออาหารและตลาดหุ้นนะครับแต่ตัวอื่นนั้นเนี่ยผมยังมองว่ามันยังมีช่องทางที่จะ
ค่ะ
แก้ปัญหาได้ยกตัวอย่างเช่นในการปิดเส้นทางการบินนะครับเพราะว่ามีข่าวออกมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยUAE ก็ห้ามบินนะครับแล้วก็บาห์เรนห้ามบินซาอุห้ามบินแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเพียงซาอุดิอาระเบียนะครับที่มีสิทธิ์ในการที่จะบอกว่าห้ามผ่านน่านฟ้าตนเองนะฮะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มของความร่วมมือเรื่องของการบินของโลกนะครับในขณะที่บาห์เรนกับทาง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเนี่ยได้ไปลงนามในความร่วมมือเหล่านั้นเพราะฉะนั้นห้ามการข้ามน่านฟ้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเส้นทางการบินของกาตาร์เองนั้นเนี่ย คิดว่าผลกระทบไม่รุนแรงอย่างที่คิดนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการขนส่งในบางประเภทสินค้าประเภทอาหารบางประเภทสามารถมากับเครื่องบินได้กับอีกตัวหนึ่งก็คือขนส่งทางน้ำก็น่าจะเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะประเทศที่ใกล้นะครับในกลุ่มตะวันออกกลางก็ ถ้ามองวิกฤตให้เป็นโอกาสนั้นเนี่ยผมมองว่าก็ขนส่งสินค้าประเภทอาหารนะครับสินค้าบางประเภทนั้นใช้ระยะเวลาประมาณ7วันขนส่งทางเรือที่ประเทศที่ใกล้มากนั้นเนี่ยก็สามารถไปทำการค้าคู่กับกาตาร์ได้
ผู้ประกอบการไทยอันนี้น่าจะฉวยโอกาสตรงนี้ได้ด้วยไหมคะอาจารย์
ผมว่าเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าอุตสาหกรรมอาหารของบ้านเรานั้นเนี่ยมันจะมีธุรกิจที่เราว่าเป็น chilled meat หรือว่าเป็นพวก frozen ต่างๆนั้นเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่อยู่แล้วก็กลุ่ม frozen ของเรานั้นเนี่ยเราส่งไปทางตะวันออกกลางอยู่แล้วซึ่งอันนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเส้นทางเลยเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยความต้องการสินค้าประเภทอาหารที่เป็นกลุ่มของทางเลือกพวก frozen meat ทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะโตขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์แตะเรื่องของการบิน อันนี้เนี่ยพอเขาถึงแม้ว่าอาจารย์ก็ยังเชื่อเหรอคะว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเพราะถึงแม้ว่าแต่ละชาติจะบอกว่าปิดพรมแดนปิดเส้นทางปิดน่านฟ้า
ครับ
ถึงเวลาจริงๆก็ต้องมีกฎระเบียบของมันที่เขาอาจจะต้องมาเจรจากันใหม่อย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ถูกครับ เพราะว่าทั้งบาห์เรนเนี่ยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเนี่ยไปลงนามในความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับ การตกลงของการบิน
ค่ะ
นะครับซึ่งข้อตกลงที่เป็นสากลนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยห้ามเครื่องลงจอดนะครับในประเทศบาห์เรนหรือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้แต่การบินห้ามบินผ่านน่านฟ้านั้นเนี่ยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าการบินผ่านมันเป็นไปได้
ค่ะ
อันนั้นก็ทำให้ผลกระทบนั้นที่คาดว่าจะใหญ่โตนั้นมันเล็กลง
อืม
นะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอย่าลืมว่ากาตาร์แอร์นั้นเนี่ยเป็นสายการบินอันดับต้นๆของโลกที่ให้บริการกับคนอาหรับนะครับเพราะฉะนั้นในคนอาหรับเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซาอุบาห์เรนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือกลุ่มประเทศเยเมนลิเบียเป็นต้นนั้นเนี่ยก็เป็นลูกค้าสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มันจะหายไปพอสมควร
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์บอกว่าโอเคอาหารกระทบละการบินก็อาจจะกระทบด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นทีนี้อย่างอื่นล่ะคะอาจารย์เพราะว่าได้ข่าวว่าจริงๆแล้วกาตาร์เขาจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลกในปีอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ครับ ครับ ครับ
2022 ใช่ไหมคะสถานีข่าวอัลจาซีราก็ของกาตาร์ด้วยแบบนี้ค่ะอาจารย์มองว่าผลกระทบอะไรที่มันโอ้โหจะเห็นชัดมากๆเลยอะคะ
ครับ ครับ คือจริงๆ ตอนนี้เนี่ย ทางฟีฟ่าก็คงไม่ได้เปลี่ยนเจ้าภาพบอลโลก
ค่ะ
นะครับและถ้าเราใช้สถิติเดิมนะครับก็คือในปี 2014 นั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาในการคลี่คลายปัญหาเนี่ยประมาณ 9 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยอย่างเลวร้ายที่สุดเนี่ยไม่น่าจะเกิน 9 เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถานการณ์นั้นเนี่ยมันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางกลุ่มของผู้ปกครองของ
อืม
คูเวตเองเนี่ยก็ต่อสายตรงไปคุยกับผู้ปกครองของกาตาร์บอกว่า พยายามใจเย็นๆกับสถานการณ์เหล่านี้อย่าพยายามทำให้เรื่องมันบานปลายนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาของคนอาหรับที่พยายามจะแก้ปัญหาด้วยสันติ
ค่ะ อาจารย์คะเอางี้ตอนนี้เนี่ยกาตาร์น่าจะได้รับผลกระทบแล้วล่ะแต่ว่าประเทศอาหรับอื่นๆที่เขาเป็นคน
ใช่ครับ
แบนกาตาร์เนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบด้วยไหมคะ
ครับ คือสิ่งที่ผมคาดการณ์นะครับก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังมองว่าน้ำมันราคาขาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมว่ากาตาร์มีสต็อกน้ำมันค่อนข้างมาก
อืม
นะครับสมมุติว่าถ้าวันหนึ่งกาตาร์ต้องตอบโต้นะครับสิ่งที่กาตาร์จะเลือกก็คือกาตาร์อาจจะเลือกในการขายน้ำมันในราคาที่ถูกกว่าตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้รับรายได้ที่ลดลงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับราคาน้ำมันจะกลับไปถูกลงอีกรอบหนึ่งใช่หรือไม่อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเวลาการทำสงครามในกลุ่มของเศรษฐกิจนะครับเรื่องสงครามทางการค้าเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่เหมือนกับไปทุบกระเป๋าเงินของเพื่อนๆครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่ากาตาร์เขายังไม่ได้ใช้มาตรการนั้นที่อาจารย์ว่ามานะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็พุ่งขึ้นไปแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แล้วถ้ามันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองว่าผู้เล่นในตลาดโลกรายไหนไม่เฉพาะเจาะจงว่าในเฉพาะชาติอาหรับนะคะได้จะได้ประโยชน์คือคว้าเอาเรื่องตรงนี้ไปได้มากที่สุดนะคะ
ครับ ถ้าถามผมนะครับในกลุ่ม non OPEC นั้นเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
2-3 ประเทศประเทศใหญ่ๆ1ประเทศก็คือสหรัฐอเมริกานะครับอีกประเทศหนึ่งก็คือรัสเซียแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือเวเนซุเอลา
ค่ะค่ะแล้วส่วนประเทศไทยล่ะคะอาจารย์ถ้าดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับผลกระทบในทางลบอะไรหรือไม่
จริงๆแล้วของไทยนั้นเนี่ยผลกระทบที่เฉพาะหน้ามากๆก็คือการเลื่อนการจัดประชุม
ค่ะ
GCC
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็คืองดแน่นอนนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดนั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็คงจะต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ทั้งสองด้านนะครับให้ดีที่สุดในส่วนเรื่องของการส่งออกนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้ห้ามชาติคู่ค้าที่ทำการค้าคู่กับกาตาร์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ดำเนินการต่อไป
ค่ะเอาละค่ะก็เสียดายจังนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วเรื่องของผลกระทบต่างๆกาตาร์นะคะทั้งในกลุ่มตะวันออกกลางเองแล้วก็รวมมาถึงบ้านเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องของอังกฤษกันต่อค่ะ
ครับ ครับ